สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเลขยกกำลังเหมือนเดิมนะคะ สูตรก็ยังอยู่ที่สูตรเดิมนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่จดสูตรเดี๋ยวครูจะขึ้นให้อ่าประมาณสามสิบวิเนาะบุ้ยเอาสักหนึ่งนาทีก็ได้อะเดี๋ยวให้ดูสูตรไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัวอย่างก็เคยให้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็ให้เราไปทบทวนดูได้เลย ทีนี้เนี่ยพอมาตัวอย่างเนี้ยตัวอย่างมันจะเริ่มเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูจะลงรายละเอียดให้ในวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนทีม A หรือทีม B นะคะ หรือคนที่เข้ามาดูนะคะ ที่จะไปสอบกพหรือครูผู้ช่วยนะคะ สอบข้าราชการต่างๆ ก็สามารถมาดูได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกสอบในร้อย สอบในสิบอะไรแบบนี้ สอบตำรวจก็ดูได้นะคะ เพราะว่าเอ่ออันนี้เป็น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 พื้นฐานของของของข้อมูลที่เราจะเอาไปสอบนะคะ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ หรือน้องๆที่อยู่มสามที่กำลังจะสอบโอเน็ตเตรียมตัวสอบโอเน็ตหรือน้องๆปหกที่จะสอบเข้าห้อง gifted หรือห้อง ไอ พี ต่างๆ ก็สามารถมาดูก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ก็คืออยากให้เราได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจพวกเราก็สามารถ inbox มาที่เขาเรียกอะไรอะเพจได้เลยนะคะ ถ้าครูว่างครูก็จะแอบมาตอบให้นะคะ แต่ถ้าแบบว่าข้อไหนที่ต้องทดเยอะๆอย่างเงี้ยครูอาจจะ stream แบบว่าข้อยากให้เรานะคะ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างรอบที่แล้วเนาะ แล้วมันก็ถูกตัดไป ถูกตัดไปในข้อนี้ เนื่องจากว่าเน็ตโรงเรียนหลุดนะคะ โอเค ทีนี้ครูจะอธิบายใหม่นะคะ อ่า อันนี้คือสามยกกำลังลบหกหารด้วยสามยกกำลังลบสามนะคะ ถาดที่มันหารกันเนี่ย เลขชี้กำลังจะเอามาลบกันเนาะลูกเนาะ ก็จะกลายเป็นสามยกกำลังลบหกนะคะ ลบด้วยลบสามค่ะ ลูกขา เดี๋ยวคุณแม่ไฮไลท์ให้ ลบลบเป็นอะไรคะ ลบลบเป็นบวกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสามกำลังลบหกบวกสามนะคะ ลบหกบวกสามจะตอบลบสามค่ะ สามกำลังลบสามนะคะ แต่ทีนี้น่ะ เขาไม่นิยมให้เลขชี้กำลังติดลบใช่ไหม เราก็จะเป็นตบมันลงมาให้มันเป็นค่าบวกก็ได้ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสามนะคะ หรือว่าลูกอยากแปลงเป็นตัวเลขก็ได้ก็คือสามยกกำลังสามคือสามคูณกันนะคะสามครั้ง ก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน บุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อนี้ค่ะสี่ยกกำลังลบสามค่ะ สี่ยกกำลังลบสามเขาไม่นิยมให้เลขยกกำลังติดลบเนาะ เราก็จับมันลงมาค่ะ อ่า สี่ยกกำลังสามก็หมายถึงสี่คูณกันสามครั้งนะคะสำหรับคนที่คูณยังไม่ได้ เออทำไมมันถึงคูณสามครั้งอะลูกมาดู สี่คูณกันสามครั้งได้เท่าไหร่ สี่คูณสี่เป็นสิบหกค่ะ สิบหกคูณอีกสี่เป็นหกสิบสี่ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่ค่ะ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ครูจะเปลี่ยนสีให้นะคะ จะได้ไม่เกิดการสับสน ลบสามยกกำลังลบสี่ค่ะ ถ้าเราเจอลบแบบนี้นะคะ ถ้าเราเจอลบแบบนี้ให้ลูกเอาลบไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสี่ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบแบบนี้เลยค่ะ ลบเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังสี่คือสามคูณกันสี่ครั้งค่ะลูก ก็จะกลายเป็นลบเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ โอเคไหมคะ จากนั้นนะคะเรามาดูข้อที่สามค่ะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนสีให้เนาะ เป็นสีม่วงก็ได้นะคะ อ่า ข้อนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เทียบให้เห็นอย่างชัดๆเลยเนาะ เอาใกล้กัน ถ้าเจอแบบนี้คำตอบไม่เหมือนกันนะลูก ถ้าเจอในวงเล็บแบบนี้นะคะ เราก็ตบลงมาแบบนี้ค่ะ ลบสามยกกำลังสี่ค่ะ ขออนุญาตเครื่องหมายเท่ากับจะไม่ตรงกันนิดนึงนะคะ หรือเอาให้ตรงก็ได้เขียนเล็กลง อ่า หนึ่งส่วนลบสามคูณกันกี่ครั้งคะ สี่ครั้งนะคะ ครูพาพิจารณาเครื่องหมายก่อนเนาะ เอาเป็นสีเขียวก็ได้ ลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณลบเป็นลบ ลบคูณลบเป็นบวก ฉะนั้นข้อนี้จะตอบค่าบวกค่ะ ก็คือ ตอบหนึ่งส่วนแปดสิบสี่ เห็นไหมคะว่าอันที่มีวงเล็บนะคะ กับอันที่ไม่มีวงเล็บมันตอบต่างกัน อันนี้จะตอบลบเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ด อันนี้จะตอบเศษหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ จำให้ดีนะลูก แล้วก็นำไปใช้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนกระดาษให้นะคะ เราลองเป็นกระดาษแบบ แบบนี้ดีกว่า โอเค ข้อต่อไปนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ยกกำลังลบสองค่ะ โอ้โห คุณครูถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไง หนูเครียดจังเลย ลูกขา ไม่ต้องตกใจค่ะ เราก็หนึ่งส่วนอะไรคะ ศูนย์จุดเจ็ด กำลังสองค่ะ เราก็จะเป็นหนึ่งส่วน ศูนย์จุดเจ็ด คูณกันกี่ครั้งคะ สองครั้งค่ะลูก ทีนี้ครูจะพาคูณทศนิยมแบบทศเนาะ อันนี้เราก็ซูมไปว่าทศจ้ะ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ค่ะ โอเค ทศนิยมกี่ตำแหน่งวิธีการนับค่ะ หนึ่ง สอง ฉะนั้นแล้วก็ หนึ่ง สอง ใส่จุดเติมศูนย์ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบไม่ยากเลย ก็คือ หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสี่เก้า ค่ะ หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสี่เก้า ค่ะ โอเคไหมคะ ทีนี้ ครูสุจะ ถามว่ามันไม่ค่อยน่ารักเนาะ มันเป็น หนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสี่เก้า เราอยากทำให้มันเป็นเต็มๆใช่ไหมลูก เราก็จัดไปอยู่ในฟอร์มนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ส่วนสิบ ส่วนร้อยใช่ไหม มันคือ R สี่สิบเก้า ส่วนร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาจำได้ไหมที่มันเป็น A ส่วน B ทั้งหมด C ส่วน D น่ะ จริงๆตัวเนี้ยมันเป็น ปรับใหม่มันก็จะเป็นคูณด้วย D ส่วน C นะคะ จริงๆหนึ่งตัวบนเนี่ย มันมีหนึ่งสองตัวนะคะ ดูคุณครูจะเขียนซูมให้ดูทดนะ ทดนะ ทดนะ มันคือหนึ่งส่วนหนึ่งทั้งหมดด้วยสี่สิบเก้าส่วนร้อยนะคะ เราก็ปรับ โอ้ ปรับก็ให้มันเป็นเครื่องหมายก่อน หนึ่งส่วนหนึ่งคูณด้วย ร้อยส่วนสี่สิบเก้านะคะ ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น โอ้ sorry มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยส่วนสี่สิบเก้าก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ จากนั้นเราก็เนี่ยเราทดได้แล้วใช่ไหม เราก็ มาเขียนต่อได้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยส่วนสี่สิบเก้าค่ะ ปรับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะ หรือเราจะทำเป็นจำนวนค่ะ สี่สิบเก้าค่ะ คูณด้วยสองค่ะ บวกด้วยสองค่ะ เพราะว่าทำไมถึงทำแบบนั้นนะคะ สี่สิบเก้าคูณสองเป็นเก้าสิบแปดใช่ไหมลูก สี่สิบเก้าคูณสองเป็นเก้าสิบแปด บวกอีกสองก็เป็นหนึ่งร้อยนะคะ ฉะนั้นน่ะ ถ้ามันเป็นส่วนเกินนะคะ เราก็สามารถทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ โอเคไหม อันนี้ทดเยอะมากเลยนะเนี่ย อันนี้แบบ ปูพื้นฐานแบบเต็มๆให้เลยนะนี่นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เศษส่วนที่ติดลบ แถมยกกำลังก็ติดลบอีกนะคะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากสำหรับ เรานะคะ คนที่จะเข้ามา ดูอ่ะ ดูได้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่า มันเหมาะสำหรับคนที่กำลังเตรียมสอบครูผู้ช่วยในภาคกแล้วก็ภาคคนะคะ ความรู้พื้นฐานคณิตศาสตร์ก็โอเคนะคะ เพราะว่าจริงๆโดย โดยส่วนตัวคนติวเนี่ย ค่อนข้างที่แบบเคยเจอโจทย์พวกนี้มาก่อน แล้วก็แบบ โอ้ สะเพร่าบางทีแบบเล็กๆน้อยๆเราก็ควรเก็บแต้มนะคะ คือเสียดายอะ คะแนนแค่ห่างกันแค่คะแนนเดียวนี้รันลำดับแบบ ให้เราน่าเกลียดเลยนะคะ อ่า ก็ตบลงมามันก็จะเป็นค่าบวกใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ อีลูปเดิมเลยค่ะ ก็คือ นี่ นี่ แล้วยกกำลังสามค่ะ อันนี้เราก็ปรับตบไปเลยนะคะ ก็ตัดขึ้นไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ลบสองคูณกันอยู่สามครั้งนะคะ ก่อนอื่นนะให้ลูกนะพิจารณาเครื่องหมายก่อน ลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณลบเป็นลบ ฉะนั้นข้อนี้ตอบค่าลบค่ะ ค่าลบสองคูณกันสามครั้งก็คือแปดนะคะ อ่า เดี๋ยวค่ะคูณสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด ฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ แปดค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตพาอ่าน หน่อยนะ อ่ะ เช่น อย่างเงี้ย เวลาเราอ่านนะ เวลาเราอ่าน บางทีไปเจอในข้อสอบโอเน็ตนะ เฮ้ย แบบนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า ลบ ของ สามนะคะ ลบของสามยกกำลังลบสี่ ยกกำลัง ลบ สี่ หรือนะคะ มีหรือให้ด้วย เราจะอ่านว่าลบของ สาม ยกกำลัง ลบ เออ หรือเราจะตอบลบของสามกำลังลบสี่ ก็ได้นะคะ ลบของสามยกกำลังลบสี่ได้ หรือเราจะตอบสั้นๆว่าลบของสามยกกำลังสี่ก็ได้ เนี่ยมันต่างกันแค่คำว่ายกกับไม่ยก นี่เห็นมันไม่มีคำว่ายกแค่นั้นเองนะคะ เราอ่านได้หมดนะคะ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวครูดูตัวอย่างที่มันค่อนข้างที่จะ ยากๆหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อีกเนาะ เดี๋ยวมันจะสั้นไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ โอเค ครูจะให้ทริคนิดนึงนะคะ ทริค ทริค อุ้ย สเตรทดีขนาด ลบสี่ยกกำลังลบสี่ ลบของสี่ยกกำลังลบสี่นะคะ เราอ่านอย่างนี้ก็ได้ เท่ากับสี่ยกกำลังลบสี่นะคะ ให้ข้อสังเกตคือถ้ามันเป็นเลขยกกำลังเป็นเลขคู่อ่ะ มันสามารถปรับฐานให้ ให้มันเป็นฐานบวกแล้วก็ฐานลบก็ได้นะคะ หรือ ห้ายกกำลังลบสี่เนี่ย ก็จะเท่ากับอะไรคะ ลบห้า ลบของห้ายกกำลังลบสี่ก็ได้นะคะ บางคนแบบว่า คุณครูมันจะเท่ากันได้ยังไงในเมื่อแบบว่ามันเป็นเลขคู่ มันเป็นเลขแบบยกกำลังติดลบอ่ะ มันไม่เท่ากันแน่นอน คือจริงๆมันเท่ากัน เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่น ลบสองยกกำลัง ลบสี่เท่ากับสองกำลังลบสี่
กินเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน ลบสองยกกำลังสี่นะคะ
เดี๋ยวพี่ไม่กล้า ฮะ พี่ว่า
อันนี้ก็จะเป็น
คาบนี้คาบเดียว
หนึ่งส่วนสองยกกำลังสี่เนาะ ลบสองยกกำลังสี่แล้วก็เกิดจากลบสองคูณกันกี่ครั้งคะ สี่ครั้ง
เอ๊ะเอ๊ะเห็นครูไทยขึ้นมีใครโอนเงินให้เราหรือเปล่าวะ
เขียนแบบนี้ก็ได้นะ การคูณเนี่ย จุดตรงกลางมันก็หมายถึงการคูณนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสองฝั่งต่างกันยังไง อ่ะ ดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็คือสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองสิบหก ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบหกค่ะ อันนี้ก็ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก บวกคูณบวกเป็นบวก แต่ว่ามันก็ตอบเลขเหมือนกันก็คือ ฝั่งนี้ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบหกเท่ากัน นี่คือการพิสูจน์นะคะ เอ้ย บางคนแบบคุณครูน่ะสักแต่ให้ท่องให้ท่อง ไม่ใช่ เราก็มีการพิสูจน์ให้ดูด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องท่องเสมอไป ถ้าเราทำได้แสดงว่าเรามีความเข้าใจที่ชัดเจนนะคะ โอเค สำหรับ สำหรับ ช่วงต่อไปเนี้ยคือครูจะให้เราดูวิธีการเขียนผลคูณในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ เดี๋ยวเขียนหัวข้อมันก่อนเนาะ อืม
พอพี่ไม่กลับบ้านโอนเงินมาให้ค่าน้ำมัน ให้กลับบ้าน
บุย น่ารักแท้
ไม่ใช่คุณสุพี่ว่าเอ๊ะใครโอนเงินเข้าเมื่อกี้มันขึ้นเนาะปิ้งขึ้นมา พี่ก็เลยดูค่าน้ำมันให้กลับบ้านนะวันนี้พะนะอุ้ยตาย โอ้ย
โพดโพเนาะ
กลัวเราไม่กลับบ้านมันจะกลับได้ไหมล่ะ
อ่ะ เขียนผลคูณในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เดี๋ยวเรามาดู example ข้อแรกกันเลยนะคะ
ไอพูด ปุ๊ก กล้วยพี่อยุใส น่ะ
อ่า
แต่ทำเสียงแข็งนี่พยายามว่าได้กล้วย
พี่น้อยคะสวัสดีค่ะ
อาจารย์เพิ่นบ่ได้เนาะ
อ่ะ โอเคนะคะ
บ่เป็นหยัง
ก็จะเป็น
หนูหนูหนูก็พูดว่าพี่เรียกกล้วยหอมหรือกล้วยส้ม
กะสิกล้วยหยังกะสิกล้วยคือกันล่ะ
ไม่อยากกล้วยหอมกล้วย ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ มันเป็นเลขชี้กำลังบวกใช่ไหม เราสามารถปรับ ปรับได้นะ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นบวกอะ เราสามารถปรับให้มันเป็น
มันบ่แม่นกล้วย
สี่ยกกำลังลบสี่ก็ได้นะคะ เพราะอ่ะ สมมุติว่าครูยังปรับอยู่เนาะ
บ่แม่นมันมันออกเปรี้ยว
อ่ะ
ที่ถูกต้องคือมันเป็นกล้วยอะไรเลย
โอเคไหมคะ แล้วเราก็
ย่าหนูน่ะจะหอมแท้อยู่แต่ว่าจะเป็นเหลี่ยมๆนะ
เอา
โอเค
เขาว่ายังไงดี อันนี้คือเราพาปรับเนาะ
อันนี้หนูเห็นมันแปลกดีมันคือกล้วยหอมเลย
แล้ว แล้วจริงๆอ่ะ เราอยากปรับทำแบบนี้ก็ได้นะ
กินเลย
คูณด้วยหนึ่งส่วน
กินไหม
สี่กำลัง
คนไม่เห็นความงามเราชอบ
สี่ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเลขฐานเหมือนกัน ชี้กำลังทำอะไรกันคะ บวกกันใช่ไหม ก็จะเป็นสามบวกสี่ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังเจ็ดก็ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ได้ หรือนะคะ ครูจะทดให้ดูอีกบันหนึ่ง เฮ้ย เราต้องทดให้เยอะๆหน่อย โจทย์เดิมนี่แหละ แต่พอเราปรับใช่ไหม มันก็จะเป็นสี่ยกกำลังลบสามคูณด้วยสี่ยกกำลังลบสี่ได้เหมือนกัน เพราะเราเกิดจากการปรับจากที่ครูพิสูจน์ให้ดูหน้านี้เนาะ ใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เป็นสี่สามฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังบวกกัน เพราะว่ามันคูณกันใช่ไหม มันก็เป็นลบสี่แบบเนี้ย ทีนี้มันก็จะกลายเป็นลบสามเนี่ย เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดู บวกเจอลบเป็น บวกเจอลบเป็นลบนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสี่ลบสามลบสี่ก็เป็นลบเจ็ดนะคะ แล้วเราก็ปรับให้มันเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่กำลังเจ็ด ทีนี้น่ะ ตรงที่ปรับตรงนี้ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูมสูตรให้ดูก่อนเนาะ มันมาจากสูตรนี้ค่ะ คือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะ โอเคไหม จากนั้นเนี่ย วันนี้น่ะ เดี๋ยวครูจะสอนอีกข้อหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ข้อที่มันยากขึ้นนะคะ แต่ครูอาจจะได้พักเบรกก่อนนิดนึง อันนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ สอง นะคะ คือการเขียนผลคูณในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้ อ่ะ ลบสอง ยกกำลังลบสามนะคะ ก็คูณด้วยหกสิบสี่ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ให้เราทำให้มันเป็นฐานสองก่อน ทำให้เป็นฐานสองนะคะ มันก็จะเป็นหกสิบสี่ อุ้ย สองสาม สองสองนะคะ เราก็จะสองสิบหก สองแปดนะคะ แล้วก็สองสี่ สองสอง เราก็มาดูว่ามันกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองกำลังหกนะคะ คือหกสิบสี่ ตัวนี้เนี่ยเราทดแล้วมันได้สองกำลังหก ฉะนั้นเราก็เท่ากับเลยลูก กำลังสามคูณด้วยสองกำลังหกนะคะ โอ้โห ไม่ยากเลย แล้วเรามาดูว่าเลขชี้กำลังมันเป็นเลขอะไร เลขชี้กำลังมันเป็นเลขคู่ เราสามารถปรับฐานได้ให้มันเป็นฐานเหมือนกันกับตัวนี้นี่ได้ คือตอนนี้ฐานมันต่างกันอยู่ เราก็ปรับฐานได้นะคะ ก็จะเป็น ลบสองกำลังลบสามคูณด้วยลบสองกำลังหก ทีนี้นะฐานเหมือนกันแล้ว เราก็จับเลขชี้กำลังบวกกันได้เลย ก็เป็น บวกหกใช่ไหม ฉะนั้นน่ะ ตัวนี้มันก็เป็นลบสองกำลังสาม เพราะลบสามบวกหกคือสามนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำให้เป็นเลขก็ได้นะคะ ก็คือลบสองคูณกัน สามครั้งนะคะ ลบลบเป็นบวก ลบบวกเป็นลบ ฉะนั้นข้อนี้จะตอบติดลบ ทีนี้นะครูจะพา สองสองเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด ฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ แปดค่ะ จบนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ย วันนี้พอก่อนนะคะ เหนื่อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีม A ทีม B หรือ คุณครูที่จะไปสอบครูผู้ช่วย หรือสอบทหารนายร้อยตำรวจ หรือในสิบอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการก้าวขึ้นไปอีกจุดๆหนึ่งนะคะ หรือการสอบข้าราชการกพอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าเกิดคำพูดของสุเนี่ยอาจจะผิดพลาด หรืออาจจะเร็วไป หรืออาจจะแบบว่า ไม่ชัดเนี่ย ก็ขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค